สวัสดีครับ ผมอาจารย์วัฒนาโมสิกมาศ จากสำนักข่าวบางระจัน วันนี้มาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่ง จากเมื่อวันจันทร์นะครับ ตามที่ผมได้บอกกล่าวกับท่านไว้ว่า ปัญหาของแผ่นดิน อีกเรื่องหนึ่งคือปัญหาของเกษตรกรโดยเฉพาะหนี้สิน เชื่อไหมครับล่าสุด ทุกอย่างยังไม่ทันที่จะ ได้ดำเนินการ ได้มีพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนา ได้รวมตัวกัน เดินทางมาที่กระทรวงการคลัง นะครับเมื่อวาน ผมเพิ่งทราบเมื่อวานนะฮะ มายื่นหนังสือเงื่อนไข เรื่องความเดือดร้อนกรณีหนี้สิน โดยเฉพาะที่ผมพูดถึงก็คืออยู่ในกองทุนฟื้นฟูเนี่ย ยังไม่ได้รับการแก้ไข นะครับเป็นไปอย่างที่ผมพูดเดือดร้อน รอการถูกยึดทรัพย์รอการถูกยึดที่ทำกิน ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับ สองปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ เกษตรกร ประสบปัญหา หนักหน่วงมาก ครับ เป็นไปอย่างที่ผมคิดเป็นไปอย่างที่ผมพูด นะครับ แล้วผมถึงมีความตระหนัก และมองเห็น ปัญหาเหล่านี้ว่า ต้องช่วยกันแก้ไข เพราะว่า ถ้าปล่อยให้ช้าไปกว่านี้อีกไม่นาน ผมถือว่าปัญหานี้จะเป็นปัญหาที่นำไปสู่ ภาวะวิกฤตของสังคม ซึ่งขณะนี้เนี่ย กำลังถาโถมเข้าสู่โลกนะฮะและโดยเฉพาะประเทศไทยเปราะบางมาก เรา อยู่กันด้วยความ ไม่สมดุล กับคนจนกับคนรวยห่างกันมากครับท่านวันนี้ล่าสุด ผลประกอบการของธนาคารพาณิชย์ เกือบจะทุกธนาคารนะครับ ผลกำไรประกอบการออกมาแล้วแต่ละธนาคาร รวยเพิ่มขึ้น สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกธนาคาร ส่วนใหญ่นะครับ สามสี่หมื่นล้าน สามสี่หมื่นล้านเกือบทุกธนาคารในขณะที่เกษตรกรประชาชนประสบปัญหาความยากจน ผมก็ไม่ทราบว่า จะอยู่กันได้ยังไง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดสิ่งที่ผมได้นำมากล่าว กับท่านผู้ชมเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล็กครับผมกลั่นมาผมศึกษามาผมติดตามมานะครับ มันเป็นปัญหาใหญ่ต้องช่วยกัน และอย่างแนวทางที่ผมได้บอกไว้ว่าให้รวมตัวกันเป็นกลุ่มเกษตรกรสหกรณ์ เกษตรกรต้องรวมตัวกันเป็นสหกรณ์ตามแนวทางของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ที่ทรงได้วางไว้มีประโยชน์มากครับ ยิ่งโดยเฉพาะ พืชเศรษฐกิจกัญชากัญชงและไม้ไผ่เนี่ย นะครับให้ทำเถอะครับรวมหมดไว้ การแก้ปัญหาหนี้สินที่จะแก้ได้เนี่ยโดยพื้นฐานแล้ว เราเอง ก็ต้องหารายได้พิเศษลดรายจ่าย นะครับเพิ่มผลผลิต ดูตัวอย่างประเทศเวียดนามครับ นาข้าวหนึ่งไร่เนี่ย โดยรวมแล้วเขาสามารถผลิตได้มากกว่าเราหลายเท่าต่อจำนวนไร่นะครับฉะนั้นเราต้องเริ่มศึกษาโลกกำลังจะเปลี่ยนแปลง ต้องศึกษาหาแนวทางในการนำอุตสาหกรรม ใหม่เทคโนโลยีใหม่ มาใช้ นะครับ และก็สิ่งที่ผมจะเรียนสั้นๆกับท่านวันนี้อีกครั้งหนึ่งคือเรื่องของกัญชา ก่อนที่พระราชบัญญัติก่อนที่กฎหมายจะออกมาตราออกมาสมบูรณ์อีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันอย่างที่ว่าเนี่ย เตรียมการไว้เลยครับ จะประสบกับประสบกับความผิดหวัง ไม่สามารถที่จะนำมาเป็นประโยชน์โดยรวมทางเศรษฐกิจนะครับ เพราะถูกล็อกไว้ด้วย สารตั้งต้น ที เอช ซี ไม่ให้เกินจุดศูนย์จุดสองศูนย์เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ ไม่มีอะไรจะมาวัดได้ไม่มีอะไรจะมากำหนดได้ กลุ่มทุนใหญ่ จะได้เปรียบประชาชนรากหญ้าเกษตรกรไม่มีสิทธิ์หรอกครับน้อยมาก จะสู้ได้ก็ต้องระบบสหกรณ์เพราะฉะนั้น ในวันศุกร์อีกครั้งหนึ่ง ผมก็จะพูดให้ท่านฟังว่าเราควรจะทำกันยังไงแบบไหน ที่พอจะต่อสู้และรักษา ได้ผลประโยชน์จากพืชเศรษฐกิจกัญชานี้วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ